Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวโซนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำสาระดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับกลุ่มธุรกิจน้ำตาลเคทิสกำไรดีต่อเนื่องในไตรมาส 3 ปีการผลิต ปี 2563/64 อ้อยเข้าหีบเพิ่มนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโดยภาพรวมนั้นนะครับทั้งประเทศสอน.คาดการไว้นะครับว่าอ้อยจะ หดหายไปจาก โรงงานหีบสกัดน้ำตาลนะครับแต่สำหรับกลุ่มธุรกิจน้ำตาลเคทิสโรงงานน้ำตาลเคทิสนะครับ กลุ่มนี้นะครับ จะมีอ้อยเข้าหีบเพิ่มมากขึ้นสำหรับในกลุ่มธุรกิจน้ำตาลเคทิสนี้นะครับ กลุ่มเคทิสคาดการผลผลิตอ้อยฤดูการผลิตปี 2563/64 สูงกว่าปีก่อนผลดีต่อทุกสายธุรกิจเผยปริมาณการใช้เอทานอลกลับมาสูงกว่า4ล้านลิตรต่อวันตั้งแต่เดือนมิถุนายน 63 หลังคลายล็อกดาวน์ นายณัฐปันสิริวิริยกุลรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเกษตรไทยอินเตอร์เนชั่นแนลซูการ์คอร์ปอเรชั่น หรือในกลุ่มธุรกิจน้ำตาลเคทิสเปิดเผยว่าบริษัท คาดว่าฤดูการผลิต 2563/2564 ที่จะเปิดรับอ้อยเข้าหีบในปลายปี 2563 นี้แม้ว่าสภาพอากาศจะไม่เอื้อต่อการเติบโตของอ้อยมากนัก แต่ก็คาดว่าผลผลิตอ้อยจะสูงกว่าปีการผลิต 2562/2563 ซึ่งการได้อ้อยปริมาณมากขึ้นก็จะส่งผล ให้ สายธุรกิจต่างๆมีวัตถุดิบเข้าสู่กระบวนการผลิตมากยิ่งขึ้นด้วย การรักษาการเติบโตของรายได้และอัตรากำไรของบริษัทนอกจากจะมุ่งไปที่การสร้างอ้อยที่ดีขึ้นทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพแล้ว เนื่องจากกลุ่มเคทิสมีธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องครบวงจรจึงต้องบริหารจัดการวัตถุดิบอย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับแนวโน้มของแต่ละอุตสาหกรรมควบคู่ไปกับการควบคุมต้นทุนค่าใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยนั่นเอง ทั้งนี้การควบคุมต้นทุนการใช้จ่ายเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้กลุ่มเคทิสสามารถทำกำไรสุทธิในรอบบัญชีไตรมาสที่ 3 ปี 2563 ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน 63 ได้ถึง 654.8 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 706.8% เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนที่มีผลขาดทุนสุทธิ 107.9 ล้านบาทอย่างไรก็ตามแม้ว่าผลผลิตอ้อยซึ่งเป็นวัตถุดิบในการผลิตน้ำตาลทรายในฤดูการผลิตปี 2562/63 จะต่ำกว่าปีก่อนหน้ากว่า 40% เพราะปัญหาภัยแล้ง แต่รายได้ของสายธุรกิจน้ำตาลของกลุ่มเคทิสในงวด 9 เดือนของรอบบัญชีปี 2563 ตั้งแต่ตุลาคม 62 ถึงมิถุนายน 63 ยังมีการเติบโตจากปีก่อน 17.5% เพราะปริมาณการขายและราคาขายสูงกว่าปีก่อน และเป็นสายธุรกิจหลักที่ทำให้รายได้รวมของกลุ่มเคทิสในรอบ 9 เดือนเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน 4.6% จาก 10,768 ล้านบาทเป็น 11,259.8 ล้านบาทนั่นเอง นายณัฐพันธ์กล่าวว่าผลผลิตอ้อยในฤดูการผลิตปี 2562/63 ของกลุ่มเคทิสซึ่งมีปริมาณ 5.7 ล้านตัน ต่ำกว่าปีก่อน 42.4% นับเป็นการลดลงที่รุนแรงแต่ก็ยังดีกว่าภาพรวมทั้งอุตสาหกรรมซึ่งผลผลิตอ้อยทั้งระบบลดลง 42.8% ในขณะที่ผลผลิตน้ำตาลของกลุ่มเคทิสทำได้ประมาณ 6 ล้านกระสอบลดลงจากปีก่อน 41.7% ดีกว่าภาพรวมของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลที่มีปริมาณน้ำตาลทรายลดลงถึง 43.1% สำหรับทิศทางของสายธุรกิจเอทานอลปริมาณการใช้เอทานอลเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วหลังจากคลายล็อกดาวน์โดยจะเห็นได้จากปริมาณการใช้เอทานอลเดือนมิถุนายน 2563 กลับมาสูงกว่า 4 ล้านลิตรต่อวันมากกว่าเดือนพฤษภาคม 2563 ประมาณ 5 ล้านลิตรต่อวัน และเชื่อว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันกับปริมาณการใช้ไฟฟ้าและความต้องการเยื่อกระดาษสารอ้อยก็เพิ่มขึ้น ตามการกลับมาดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากขึ้นหลังคลายล็อกดาวน์นั่นเองนะครับสำหรับ ข่าวนี้นะครับที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ